หลวงพ่อเชอรี่อภิเจโต พระผู้ได้นิสัยแท้จากองค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน นี่เป็นคำกล่าวจาก พระอาจารย์มหาธีรนาถวัดป่าภูผาสูง โดยปกติแล้ว หลวงพ่อเชอรี่ท่านไม่ชอบวุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด ท่านเป็นผู้มักน้อยสันโดษ และที่สำคัญ ท่านไม่เคยโอ้อวดหรืออวดอ้างสิ่งใดๆกับผู้ใดเลย หลวงพ่อเชอรี่ เพชรเม็ดงามณวัดป่าบ้านตาด ท่านถูกฝึกมาจากองค์หลวงตามหาบัว นี่คือคำยืนยันจากพระอาจารย์มหาธีรนาถ คลิปนี้ ลูกขอก้มกราบหลวงพ่อเชอรี่เหนือเศียรเกล้า ลูกขออนุญาตเผยแพร่โอวาทธรรมคำสั่งสอนขององค์หลวงพ่อเชอรี่ ซึ่งได้ให้โอวาทธรรมแก่ผู้ที่เคารพศรัทธาเข้าไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อ หากผิดพลาดประการใด ลูกขอกราบขอขมาองค์หลวงพ่อเชอรี่มาณที่นี้ค่ะ หลวงพ่อเชอรี่อภิเจโต พระผู้มีมหายานในการหยั่งรู้ ท่านเมตตาสั่งสอนสำหรับผู้ที่เคารพ และเข้าไปขอความเมตตาจากองค์ท่าน ดังนี้ ข้อ 1 ธรรมะพระพุทธเจ้า ข้อขันติ คือความอดทนมีอยู่ ทำไมไม่เอามาใช้ คนอื่นไม่ดี เราจะไม่ดีตามเขาหรือ ทำความดีของเราไปสิ ทำให้มันล้มทับความไม่ดีไปเลย ทำได้ไหม ข้อ 2 เวลากราบพระ ให้กราบ5ครั้ง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบองค์หลวงตามหาบัว ครั้งที่4 กราบแม่ ครั้งที่5 แม่นี่สำคัญมากนะ ทำได้ไหม ข้อ 3 การทำบุญ อย่ามัวแต่ตระหนี่ขี้เหนียวนะ เวลาทำบุญให้เต็มอกเต็มใจทำ ทั้งบุญนอกและบุญใน เข้าใจไหม ข้อ 4 กายสบายเป็นกิเลส ถ้าใจสบายนั้นเป็นธรรม เข้าใจไหม ข้อ 5 ยุ่งวุ่นวายน่ะดี ยิ่งยุ่งยิ่งดี จะได้ฝึกขันติ ทำได้ไหม ข้อ 6 ใครทำผิด แต่เราทำถูกได้ ใครทำไม่ดีกับเรา ให้นิ่ง หมอบ ไม่ว่า ไม่ว่าเขา ข้อ 7 ร่างกายของเราคือขี้ มันหอมมันสวยตรงไหน พิจารณาสิ ข้อ 8 เป็นคนดีไหม ถ้าเป็นคนดีนั้นใช้ได้ ข้อ 9 ให้ฟังธรรมะคำสั่งสอนขององค์หลวงตามหาบัวนะ และฟังบทสวดธรรมจักรขององค์หลวงปู่จันทร์ศรีทุกวัน ข้อ 10 ไหน ยิ้มให้ดูหน่อยสิ ลูกขอตอบ ยิ้มที่ออกมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ คือยิ้มที่สวยงามใช่ไหมคะหลวงพ่อ ตอนนี้ลูกยังทำไม่ได้เลย ลูกจะพยายามต่อไป นอกเหนือจากผู้ที่เข้าไปขอความเมตตาจากท่านแล้ว องค์หลวงพ่อเชอรี่ ท่านโปรดสั่งสอนบุคคลทั่วไปเกี่ยวกับแม่ดังนี้ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่นะ ผู้หญิงในโลกไม่มีใครรักยิ่งใหญ่เท่าแม่นะ แม่ต้องมาอันดับหนึ่งนะ ต้องพูดว่า แม่พ่อนะ แม่ต้องมาก่อน พูดไม่ดี คิดไม่ดี ทำไม่ดีกับแม่ ไม่ได้นะ ว่าแม่ในใจก็ไม่ได้นะ เป็นบาป แม่สำคัญมากนะ แม่ต้องมาก่อนใครนะ แม่เป็นอันดับหนึ่งนะ